เราเราจะมีคนคนนั้นน่ะเออมันคิดเองก็คิดไปสิก็คิดไปก่อนไงเราคิดได้นี่
อ่า แต่เซนส์ที่ผ่านมาเราถูกเยอะนะ
มันเป็นความคิด หมายถึงว่า
เซนส์ที่ผ่านมาในชีวิตเรามันค่อนข้างที่จะแบบ เป๊ะปัง
แต่เซนนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง
อุ้ยทำไม เป็นความเชื่อสุด
ไว้ตอบไว้ตอบโอกาสหน้าแล้วกัน ไว้ให้มันมีก่อนไว้ให้มันมีก่อนไม่ตอนนี้มันตอนนี้มันแค่รู้สึกว่าเออมันเรารู้สึกชีวิตเราคงมีความสุขด้วยแหละแต่ว่าถ้าเรามีความสุขอะเราก็เชื่อว่ามันก็มีอะไรดีๆรอเราอยู่ข้างหน้าไงก็แค่นั้นเองมันก็เลยออกมาเป็นความสุขความหวังความรอแบบไม่รออย่างที่บอกมันเหมือนกับแบบ
อ่า อ่า
เออเราเราอยู่ได้อะแต่ก็มีความสุขได้
อ่ะไม่ ไม่งั้นถามความสุขนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราเลยใช่ไหมหมายถึงมัน moment เนี้ย
คืออย่างนี้คือนัทอะเอาตรงๆนะตอนนี้แบบมันเป็นช่วงชีวิตโสดใช่ไหมแบบโสดจริงๆอะพอมันโสดจริงๆนี่คือถือว่าก็ยาวนานอยู่เหมือนกันนะก็ก็ก็หลายๆเดือนมากๆแล้วอะก็เลยรู้สึกว่า
อืมอืม
<laughs> ไม่ก็เลยรู้สึกดีไปอีกแบบนึงมันเหมือนได้อยู่กันได้อยู่กับตัวเองได้ใช้ชีวิตได้แบบกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองมันก็แบบพอมันมีอะไรที่มันดีขึ้นดีขึ้นอะเราก็เลยรู้สึกว่าวันข้างหน้ามันก็จะต้องไปดีอีกเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันที่ดีอ่ะ
ได้ใช้ชีวิต อืม
มันกำลังบ่งบอกถึงอนาคตอะไรบางอย่างแค่นั้นเองพี่นัทก็แค่พูดว่าเออเราเลยเราเรามองเรื่องแบบนี้ให้มันเป็นมุมมองดีๆแบบนี้ดีกว่าไงเออแค่นั้นเอง
อืมก็คือเป็นทิศทางในบวก
ใช่ทิศทางแบบนั้น
อืม
นั่นแค่แบบมันไม่ใช่แค่เรื่องคู่อย่างเดียวมันเป็นเรื่องอื่นๆอีกด้วยเพราะฉะนั้นว่ามันอยู่ที่มุมมองความคิดทัศนคติว่าเออถ้าเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเรามีความสุขนะว่าข้างหน้ามันก็ต้องมันก็ต้องดีสิถ้าในวันนี้เราดีอ่ะ
พี่น่ารู้สึกไงหลายคนเชียร์ให้เราอยากให้เรามีความรักใหม่อยากให้เราเจอคนดีๆแบบเจอคนมาดูแลเรารู้สึกไงคนก็เชียร์เรานะวันเนี้ย
โอ้ดีใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่เชียร์ก็ ก็ไม่ไม่ ไม่ได้ปฏิเสธอย่างที่บอกเนาะแล้วก็แล้วก็มีความสุขตรงนี้ก็ ถ้าถ้ามีก็ดีค่ะ
อืมถามตรงๆเลยผู้หญิงนัทมีเรียจีบยากไหมครับ
จีบจีบยากไหมไม่ยากหรอกเข้ามาเถอะเข้ามา เข้ามาเถอะคือเป็นคนที่ไม่เข้าหาใครก่อนไงเพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องอยากให้ผู้ชายทำหน้าที่ของเขาไหมผู้ชายต้องทำหน้าที่อ่ะไม่ใช่ เออต้องทำในต้องต้องทำความสัมพันธ์แบบให้ใช้ความเป็นผู้ชายนิดนึงอ่ะเออถ้าเกิดว่ากล้าก็เข้ามา คือไม่ได้แบบใจอยู่ดีๆแบบอะไรเราไม่ได้แบบเป็นคนอะไรเราก็อยู่ของเราได้แต่ว่าแค่
แล้วพี่นัทชอบแบบเข้ามาแบบเดินมาหาเลยหรือว่าทักแบบแชทอะไร ดี เอ็ม อะไรก็ได้
ก็ก็ก็เข้ามาทางไหนก็แล้วแต่เลยค่ะไม่ได้ระบุนะว่ามัน อยู่ที่ อยู่ที่เมื่อถึงเวลาแบบไหนมันก็มาเถอะแบบก็มาแบบจริงใจจริงจังละกันคือถ้าจริงก็ก็จริง แบบไม่ไม่ไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบว่าโหยหาแต่ว่ามาแบบว่า เดี๋ยวจะรู้เองแหละอืมใช่ไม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 ่เจอก็ไม่รู้
ไม่ได้วิ่งเข้าใส่แต่ว่ามาปุ๊บเรามาพูดปุ๊บเพราะว่าเซนส์เราแมน
มา ใช่เราก็คงจะมี